สวัสดีค่ะวันนี้เรามีผู้ชายมาเยี่ยมนะคะสวัสดีค่ะคุณมิ้งสวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณมิ้งมีคำถามมาถามว่าธรรมดาเนี่ยผู้ชายเนี่ยสามารถที่จะทาเจลกันแดดหรือทาแป้งได้บ้างหรือเปล่าคะคำตอบนะคะทาได้ค่ะนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณมิ้งเนี่ยออกไปกลางแจ้งนะคะและไม่มีเวลาที่จะล้างหน้านะคะเราสามารถจะใช้น้ำแร่เพื่อจะทำให้หน้าเราดูสดชื่นขึ้นได้ค่ะนะคะ ฉีดน้ำแร่ให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วก็ทิ้งให้แห้งหรือ พัดให้เย็นๆนิดนึงก็ได้นะคะสาดให้น้ำมันออก ใช้ตัวเจลสเปกตาแบนนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวที่กันแดด นะฮะแล้วก็ไม่เหนอะหนะเหมาะสำหรับผู้ชาย ใช่ค่ะทาในส่วนที่สูงๆอะฮะที่เช่นหน้าผาก สันจมูกนะฮะโหนกแก้มเราช่วงนี้ฮะจะเป็นช่วงที่เจอแดดเยอะๆนะฮะ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งค่ะนะฮะ จะรู้สึกแบบว่าไม่เหนอะหนัก ไม่เหนอะหนักเมื่อไม่เหนอะหนักไม่เหนอะหนักเลยสบายๆจริงๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วผู้ชายแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะบางครั้งเนี่ยผู้ชายเขาก็อยากหล่อนะฮะเขาก็อยากหล่อเป็นพิเศษนะฮะบางครั้งถ้าเกิดว่าต้องถ่ายรูปหรือบางครั้งต้องไปงานบางครั้งเนี่ยผู้ชายก็สามารถที่จะทาแป้งได้เหมือนกันนะฮะปัดแป้งทาแป้งแต่งหน้าได้เล็กๆน้อยๆทาลิปกลอสเบาๆได้นะฮะแต่ต้องเลือกสีที่เหมาะสมกับผิวเขานะฮะอย่าไปใช้ของแฟนนะฮะถ้าเกิดว่าเราใช้ของผู้หญิงเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะขาวแล้วก็ เป็นสีชมพูซึ่งมันดูไม่แมนนะฮะเพราะฉะนั้นในของผู้ชายเนี่ยเขาจะเป็นสีที่ออกเป็นน้ำตาลน้ำตาลนะฮะ อย่างสีแบบเนี้ยนะฮะอย่างสีแบบเนี้ยสีมันจะออกเป็นน้ำตาลน้ำตาลเหมาะสำหรับผิวผู้ชายเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ได้แต่ถ้ากลางวันเราไม่ได้ไปไหนเราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดเราไปงานกลางคืนหรือว่าจะต้องถ่ายรูปบางครั้งเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้ได้วันนี้อนุญาตของคุณมิ้งฝาก <laughs> ลดความเงาเงาของหน้านะฮะแป้งจะช่วยทำให้หน้ามันดูหายมีเงาหนึ่ง แอบทาลิปกลอสนิดนึง ถ้าไม่บอกก็ไม่มีใครรู้ว่าเราแต่งหน้า แค่นี้ก็หล่อแล้วค่ะผู้ชายนะคะ
Esto es del año.